สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รัก วันนี้ยิ้มยาวยั่งยืน มาในตอนที่สาม ขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิต เมื่อคุณมองหา คุณย่อมมองเห็น สิ่งดีๆนั้นจะตอกย้ำให้คุณรู้ว่าชีวิตของคุณเกิดมาแวดล้อมด้วยสิ่งที่มีค่าคู่ควร สิ่งแรกคือคุณยังมีลมหายใจอยู่ เรายังเห็นหน้ากันในขณะนี้ เราสบตากัน เราพูดคุยรับฟังกัน คุณยังมีชีวิตที่มีคุณค่าอยู่ นะครับ คุณยังมีร่างกาย ยังมีจิตใจ ที่ยังคงสนับสนุนคุณอยู่ ตามสภาวะของแต่ละคน ลองคิดดูนะครับ ว่าสิ่งดีๆรอบตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ คนรัก พี่น้อง เพื่อนของคุณ สังคมรอบข้าง ทรัพย์สิน สิ่งต่างๆรายล้อมรอบตัวคุณ คอยเกื้อหนุน และส่งเสริมคุณอยู่ ขอเพียงคุณมองหา คุณจะมองเห็น และกล่าวขอบคุณ เมื่อคุณขอบคุณ มันเป็นการประทับความรู้สึกที่ดีงามกลับมาที่จิตใจของคุณ ว่าชีวิตของคุณยังมีสิ่งดีๆอีกมากมายแวดล้อมคุณอยู่ วันนี้การที่คุณยังมีชีวิตอยู่ได้ แสดงว่าคุณเป็นคนพิเศษ ธรรมชาติเลือกสรรแล้ว ว่าคุณคู่ควร และสิ่งหนึ่งที่จะเสริมพลังคุณได้ทุกๆวันคือกล่าวขอบคุณ เมื่อคุณลืมตาขึ้นมาทุกเช้า ขอบคุณที่นอน ที่ให้คุณได้พักผ่อนร่างกายและจิตใจ ขอบคุณผู้คนรอบข้าง บุพการี เพื่อนฝูง คนรัก สังคมที่ยังคอยค้ำจุนคุณอยู่ ขอบคุณตัวเองที่คุณยังเข้มแข็ง ที่คุณยังมีความกล้าหาญ ที่จะลุกขึ้นมาใช้ชีวิตอีกหนึ่งวัน ขอบคุณสิ่งดีงามความรู้และประสบการณ์ที่มีในตัวคุณ ทำให้คุณผ่านอุปสรรคขวากหนามที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต มาได้ทุกๆครั้ง ขอบคุณพลังชีวิตของคุณเอง ขอบคุณสิ่งดีงาม ขอบคุณอากาศ ที่เราหายใจเข้า ขอบคุณลมหายใจออก ที่เขายังคงทำหน้าที่ส่งเสริมและหล่อเลี้ยงชีวิตของเรา ขอบคุณพลังชีวิตที่อบอุ่น ที่เรามีให้กัน สวัสดีมีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะทุกท่านครับ